ค่ะนักเรียน พบกับคุณครูเหมียวเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูก็จะพานักเรียนไปฝึกอ่านสะกดคำ แต่ก่อนที่เราจะไปฝึกอ่านกันนั้น เรามารู้จักจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนสามารถอ่านสะกดคำได้ถูกต้อง สอง นักเรียนสามารถบอกมาตราตัวสะกดได้ถูกต้อง สาม นักเรียนใฝ่เรียนรู้ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฝึกอ่านสะกดคำกันเลยค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกอ่านสะกดคำมาตรากกนะคะ มาตรากกเรียกว่าแม่กกก็ได้ เป็นคำที่มีกอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆัง ตัวใดตัวหนึ่งเป็นตัวสะกด ออกเสียงเหมือนกอไก่สะกดนะคะ พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ คำแรก กออากอ กาก จออากอ จาก ตออากอ ตาก บออากอ บาก ปออากอ ปาก ชออากอ ฉาก หออากอ หาก ยออากอ ยาก มออากอ มาก รออากอ ราก ตอโอกอ ตก นอโอกอ นก ปอโอกอ ปก ชอโอกอ ฉก ยอโอกอ ยก พอลออีกอ พลิก ขอโอกอ โขก งอโอกอ โง่ บอโอกอ โบก จอแอกอ แจก ตอแอกอ แตก ออีกอ อีก ซออีกอ ซีก สออุสุนออะขอนัก สุนัข ตออัวตัว ลอเอขอเลข ตัวเลข ออะคออัก คออีคี อักคี พยอาพยา นอาคอ นาค พญานาค สโอกอศก ปรโอกอปรก สกปรก สังเกตคำนี้ดีๆนะคะ สุดท้ายนี้คุณครูก็ขอฝากเราเอาไว้ว่า อย่าลืมหมั่นฝึกอ่านออกเสียงอยู่บ่อยๆนะคะ ถ้านักเรียนขยันฝึกอ่านจะทำให้นักเรียนเป็นคนที่อ่านหนังสือเก่งได้นะคะ สำหรับวันนี้คลิปนี้คุณครูก็ฝากเราไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย